ในทุกวันนี้ลูกค้าถูกถล่มด้วยแบรนด์ต่างๆมากมายตั้งแต่ตื่นจนหลับ แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะให้แบรนด์ของเราเป็นที่จดจำ สวัสดีค่ะ พบกับดาย่อยมาให้ ช่องที่จะย่อยความรู้และ How to เพื่อใช้ในการทำงานและการใช้ชีวิต สำหรับวันนี้ดาจะชวนพวกเรามาย่อยหนังสือที่มีชื่อว่า อย่าปล่อยให้ใครฆ่าวาฬของคุณ เขียนโดยคุณรวิศ หาญอุตสาหะ ที่บอกเล่า สามสิบหก วิธีคิดที่จะช่วยให้คุณพลิกกลับมาชนะคนที่เหนือกว่าในทุกๆด้าน กับวิธีคิดที่ สิบสี่ ถ้าลูกค้าติว่าแย่ จงแย่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย หนึ่งในปัญหาใหญ่ของแบรนด์ที่เห็นในปัจจุบันก็คือความไม่เสมอต้นเสมอปลายในการสื่อสารแบรนด์ของตัวเอง ผลที่ตามมาก็เลยทำให้ลูกค้าจดจำคุณไม่ค่อยได้ ดังนั้นค่ะ เราจึงต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร ดังนั้นเราลองมาดูวิธีการของ Ryanair กันนะคะ ว่าเขาทำยังไง Ryanair เป็นสายการบินที่แทบจะเรียกได้ว่าโดนด่าเยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้ เพราะว่าได้รับการโหวตจาก TripAdvisor ว่าเป็นสายการบินที่ได้รับเสียงชื่นชมน้อยที่สุดหลายปีติดต่อกัน เนื่องจากว่า Ryanair เป็นสายการบินต้นทุนต่ำ ซี อี โอ ของเขาเคยถึงขั้นจะเสนอว่าอยากให้เอาเก้าอี้บริเวณท้ายเครื่องออกเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถยืนได้ และเครื่องจะได้จุผู้โดยสารได้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งคิดจะเก็บเงินค่าเข้าห้องน้ำกับผู้โดยสารครั้งละหนึ่งปอนด์ ซึ่งแน่นอนว่าความความคิดเหล่านี้ก็ทำให้เขาโดนด่าเละ แล้วก็เป็นข่าวไปทั่วโลก หลายคนได้ฟังถึงตรงนี้อาจจะคิดว่าสายการบินนี้คงขาดทุนแล้วก็เจ๊งไปแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเปล่าเลย Ryanair กลับเป็นสายการบินที่มีผู้โดยสารมากที่สุดเมื่อเทียบกับทุกสายการบินที่ทำการบินในยุโรปด้วยกัน ในขณะที่มีรายได้แล้วก็กำไรเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะ ก็เพราะว่าไรอันได้ส่งสารที่ชัดเจนสุดๆออกไปในทุกช่องทางว่าเรามาเพื่อบินอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และกฎของเราก็เข้มงวดมาก ดังนั้นเรื่องอื่นเราไม่สน เช่นพนักงานของเราไม่จำเป็นต้องยิ้มแย้ม ซึ่งฉีกตำราธุรกิจบริการทุกอย่างทิ้งไปเลย เครื่องแบบพนักงานก็ไม่จำเป็นต้องสวยงาม แถมพนักงานยังต้องออกเงินซื้อเครื่องแบบเองด้วยนะคะ ขณะเดียวกันราคาตั๋วไรอันก็ถูกจริงค่ะแต่กฎของเขาก็เข้มงวดมากเช่นกันเพื่อรักษาราคาตั๋วให้ถูกสุดๆไว้ ดังนั้นถ้าคุณสามารถทำตามกฎของเขาได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณพลาด ไรอันแอร์ก็พร้อมที่จะเชือดคุณทันที เรื่องนี้เป็นที่รู้กันดี สายการบินเองก็ไม่ได้พยายามปิดบังแต่อย่างใด กฎของไรอันแอร์นั้นเข้มงวดมากจริงๆ เพราะพวกเขาก็พร้อมที่จะปฏิเสธผู้โดยสารขึ้นเครื่อง หากไม่ยอมจ่ายค่าปรับเมื่อทำผิดกฎเช่นในปี สอง พันสิบเอ็ด มีผู้โดยสารท่านหนึ่งถูกเรียกเก็บเงินถึง สามสิบ ปอนด์เพียงแค่ลืม print boarding pass มาด้วย ซึ่งเรื่องนี้ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว ในมุมมองของสายการบิน เที่ยวบินระยะที่สั้น เขาจะไม่สนใจความสะดวกสบาย ไม่สนใจรสชาติอาหาร หรือคุณภาพของการบริการ แต่จะสนใจเรื่องการขนส่งคนจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วที่สุดเท่านั้น แม้ว่า Ryanair จะโดนด่ามากกว่าชาวบ้าน แต่ถ้าเอาตัวเลขมาดูกันจริงๆ จำนวน flight ที่ถูกยกเลิก จำนวน flight ที่ delay หรือจำนวนกระเป๋าที่สูญหาย Ryanair ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำ ตัวเลขเหล่านี้เกือบจะต่ำสุดในบรรดาคู่แข่งด้วยกัน รวมไปถึงต่ำกว่าสายการบินชื่อดังอย่าง British Airways เสียอีก เท่านั้นยังไม่พอ Ryanair ยังไม่มีการทำ ซี เอส อาร์ ใดๆทั้งสิ้น ไม่พูดเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ไม่พูดเรื่องรักโลก ไม่พูดเรื่องการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แม้ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบ Ryanair ก็ตาม แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าแบรนด์นี้มีความเสมอต้นเสมอปลายแบบสุดๆ แบรนด์นี้พยายามสื่อสารกับผู้โดยสารด้วยความเสมอต้นเสมอปลาย โดยพวกเขาสัญญากับผู้โดยสารว่าจ่ายค่าตั๋วมาและทำตามกฎ แล้วเราจะพาคุณไปยังที่หมายในราคาที่ถูกและเร็วที่สุด ส่วนเรื่องอื่นคุณไม่ต้องมาหวัง สั้นๆ ง่ายๆ และด้วยความเป็นตัวเองที่ไม่เหมือนใครแบบนี้ แม้จะมีข่าวลบมากมายของ Ryanair แต่ Ryanair ก็โตเอาโตเอา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สื่อสารให้หนักแน่นและเสมอต้นเสมอปลายเข้าไว้ แล้วเรื่องประหลาดใจจะหลั่งไหลเข้ามาค่ะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ